สูตรยำยำหอยแครงนะครับ ใส่อะไรไปบ้าง พริก ผงชูรสนะครับ ชูรสนะครับ นี่น้ำมะนาวหนึ่งกระบวย น้ำปลาหนึ่งกระบวยนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับ วันนี้เราแจกสูตรนะครับ แจกสูตรยำแล้วก็น้ำเชื่อมอีกหนึ่งกระบวยนะครับ นี่รสแบบ คือถ้าความความแซ่บนะครับ เราต้องใส่พริกแล้วแต่ตามเราชอบนะครับ นี่เมียผมยำเองครับ สุดยอด นี่เราทำน้ำยำนะครับ แล้วเราก็จะลวกหอยแครงมาลงได้เลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันต่อไป วันนี้แจกสูตรแจกสูตรมะนาวนี่ เพิ่มความหอม ยอด ใส่หัวหอมเข้าไป ใส่หัวหอมตะไคร้เข้าไป
ตะไคร้
อะไรอีก
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะครับ นี่ไม่ใช่ร้านผมนะครับ แต่ว่าเราเป็นคนยำนะครับ ร้านของเสี่ยธงนะครับ บอกเลยว่าถามว่าร้านอยู่ตรงไหน นี่เสี่ยธงนะครับ ร้านอยู่ตรงไหน ร้านก็อยู่หลังหลังร้านส้มตำเสี่ยธงนะครับ ผมมา นี่นะครับ มะม่วงนะครับ ตามใจวันนี้เราแจกสูตรนะครับ ว่าใส่อะไรบ้างเราบอกไปหมดแล้วนะครับ บอกเลยว่าตามนี้ยังไงก็แซ่บนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ การันตีความอร่อยนะครับ นี่เราทำน้ำยำไว้รอนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะหอยใส่กันนะครับ ลวกหอยเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับมา เรามาเข้าเข้าสู่ขั้นตอนการยำกันนะครับ เราทำน้ำยำเสร็จแล้ว เราก็ใส่หอยเข้าไปนะครับ ผมบอกเลยนะครับ นี่บีบมะนาวนิดนึงเพื่อความหอม สูตรนี้นะครับ ยังไงก็อร่อยนะครับ ผมกล้าการันตีนะครับโอ้ยแซ่บๆโอ้โหน้ำลายแตกเลยครับ นี่แม่ค้าเมียผมยำเองนะครับ ร้านเสี่ยธงนะครับ แต่เรามาช่วยเขานะครับ เราก็มาแจกสูตรกัน
ตอนตักเลยเออ
ตัก ตักใส่จานกันนะครับ อือหือสุดยอด ผมกล้าการันตีนะครับ ว่าสูตรนี้นะครับ ยังไงก็อร่อยนะครับ ที่ทำตามสูตรผมนะครับ แต่ว่าความแซ่บความเผ็ดก็เหมือนเดิมเนาะพริกก็ตามใจชอบนะครับ แต่ถ้าสูตรนี้ผมบอกเลยว่ากลมกล่อมที่สุดแล้วนี่มาอาเรานะครับ มาชิมได้เลยครับ
อร่อยมา
ยังไม่ได้กินเลยแม
ก
่
<laughs> ดูตบเลย
แหม แม่ยังไม่ได้กินเลยแม่บอกร้องอร่อยมาก
ก็อร่อยไง
เป็นไง
แซ่บมากเวอ
อือหือยังไม่ได้ทำอะไรเลยหอยแครงยังไม่ได้กินเลยกินไอ้นี่บอกแซ่บมาก
ร์ อืมอร่อยจริง
กินหอยดิแม่ แม่กินหอยได้ไหม
เก็บไม่เป็น
ไม่เขาแกะอยู่แล้วจ้ะแม่จ๋า
เอามือจับ
มา
อืม
มา นี่คือลูกค้าเราเลยนะครับ มา
นี่ไงแซ่บเวอร์
อื ม อือเป็นไงจ๊ะแม่จ๋า
อืมหวานหอมอ
ว้า สุดยอดนี่คือนะครับ ไป ถึงเจนุ่นเรานะครับอืมนี่เจนุ่นหอยซิ่งวันนี้มากินร้านของเสียธงบ้างนะครับยำหอยแครง เป็นไงเจ๊
อร่อยค่ะ
อื อเจนุ่นบอกอร่อยค่ะวันนี้เรามาแจกสูตรนะครับ ยำ หอยแครงนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับเมียผมคนยำนะครับสูตรนี้แต่ว่าเป็นร้านของเสียธงนะครับ ข้างๆไปตัวอ้วนครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาแจกสูตรครับบ๊ายบาย
ขอบคุณ